ทางกรมเนี่ยก็ไม่ได้มีการเน้นในการจัดเก็บภาษีพ่อค้าที่พ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการรัฐโครงการใดโครงการหนึ่งแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าการจัดเก็บภาษีเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คือถ้ารายได้เนี่ยถึงเกณฑ์นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะต้องได้รับการยื่นแบบตามกฎหมายนะคะ ซึ่งจะมีภาษีที่ต้องชำระหรือไม่เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับรายได้ค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าหากท่านใดที่มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ
ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ หรือสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาทั่วประเทศ รวมไปถึงศูนย์สารนิเทศสรรพากร
อา
ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง ค่ะ ก็ติดต่อไปได้นะคะ
ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนมีกระแสข่าวออกมาบอกว่าคนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพ่อค้าแม่ค้าต้องจ่ายภาษี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ย้อนหลังด้วยนะคะ
ค่ะ ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติอยู่แล้วนะคะก็ไม่ค่ะ
กฎหมายอยู่แล้ว
ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะ ไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ไฟแรกนะคะ จากต่างประเทศเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะ โดยท่าอากาศยานเชียงใหม่ค่ะ ก็มีการต้อนรับนักท่องเที่ยวไฟแรกนะคะ ที่เดินทางมาจากกัวลาลัมเปอร์ หลังจากหยุดบินไปนานกว่า สอง เดือน สอง ปีขออภัยค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ แต่พอเครื่องบินมาถึงนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงปรากฏว่าต้องมีหนึ่งคนค่ะ ที่ต้องเดินทางกลับประเทศ เนื่องจากไม่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วม Thailand Pass ค่ะ ทางด้านของนายวิจิตรแก้วไซเทียม ผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ พร้อมเจ้าหน้าที่ก็ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาจากกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ เป็นเที่ยวบินตรงนะคะ มาถึงท่าอากาศยานเชียงใหม่ ด้วยสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินแรก หลังจากหยุดบินมานานกว่า สอง ปีค่ะ โดยมีญาติแล้วก็รถจากโรงแรมมารอรับนักท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักเนี่ยนะคะ แต่ว่าช่วงที่ญาติมารอรับปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวชายหนึ่งรายค่ะ ซึ่งไม่ได้ลงทะเบียน Thailand Pass ก็ไม่สามารถเข้าเมืองได้ตามขั้นตอนนะคะ ปรากฏว่าถูกส่งตัวกลับประเทศต้นทางทันทีค่ะ
โดยหลังจากที่รัฐบาลได้ยกเลิกมาตรการ Test and Go ในการเดินทางเข้าประเทศไทย ทางผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยวที่ได้รับวัคซีนครบตามที่กำหนด ก็จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องตรวจโควิด สิบเก้า หรือกักตัว แต่ต้องลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass ก่อนเดินทาง โดยหากเอกสารครบถ้วนก็จะได้รับอนุมัติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยคาดว่า หนึ่ง สัปดาห์จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย คนค่ะ
ปัจจุบันนะคะ ท่าอากาศยานเชียงใหม่ก็มีเที่ยวบินเฉลี่ยวันละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เที่ยวบินค่ะ ผู้โดยสารเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน คน มีเส้นทางบินตรงครอบคลุมทุกภาคของประเทศ โดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งหากมีการเปิดประเทศแบบเต็มรูปแบบก็คาดว่าจำนวนผู้โดยสารนั้นจะเพิ่มขึ้น จากการเดินทางระหว่างประเทศขณะเดียวกันค่ะ ท่าอากาศยานเชียงใหม่ก็มี สอง สายการบินระหว่างประเทศ ได้แก่สกู๊ตไทเกอร์แอร์ที่บินตรงไปยังสิงคโปร์ทุกวันนะคะ วันละหนึ่งเที่ยวบิน แล้วก็แอร์เอเชียเส้นทางกัวลาลัมเปอร์เชียงใหม่ จะบินทุกวันจันทร์ วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์เริ่มบินเที่ยวบินแรกก็คือวันนี้นะคะ มีแนวโน้มจะกลับมาทำการบินเส้นทางบินระหว่างประเทศในเส้นทางอื่นๆในระยะต่อไปแน่นอนค่ะ
ค่ะ พูดถึงมาตรการเดินทางเข้าประเทศไทยทางอากาศตั้งแต่วัน